ไม่เจอนะเขาว่า ปานเขาว่าเมื่อวานเอาปลาไปให้ไม่เจอเลย
อ๋ออย่าปานเอาไป
ไม่ออกแล้ว ไม่กดแล้ว
จับหาง
ไอ้เก้าจะปั๊บไปอ้อดิเบง ฉันไม่เก่งเหมือนแกฉันไม่ใช่ลูกเลนี่
นั่นนะ นั่นนะต้มยำ
ฉันลูกบกฉันไม่ใช่ลูกเล
แต่ลูกบอก
ดีกว่าปลาซิวอะ
จะทำขนาดนี้ได้บุญแล้ว
บางคน ลูกบอกเก่งกว่าลูกเลก็มีนะจ๊ะ
ว่าดีกว่าปลาซิวอะไอ้เก๋าอะ
เก่งกว่าลูกเลลูกบอก
ไป
อะไรครับลูกโบกลูกเลหมายถึงอะไรครับ
คนบกคนทะเลไง
ลูกทะเล
อ๋อคนทะเล
เราลูกบนบกเขาลูกทะเล
คนทะเลก็คือคนชาวประมงนะครับ
นั่นแหละแบบนั้นแหละเราเรียกง่ายๆไงเรียกสั้นๆลูกบกลูกเล
ถ้าคนบกก็คือ คนสวนนะฮะอ๋อประมาณนั้น
ลูกบอกก็กินแมงกะปอมไป
<laughs> ครับ
ลูกทะเลก็กินปลาทู
กินกระยงกระแย้แหละกินหมดแหละ
ลูกทะเลมีของกินเยอะกว่านะครับ
ใช่
เยอะ
ลูกเลมีของกินเยอะแหละลูกบนบกก็มีของกินเยอะ
แต่สำหรับวันนี้ครับรู้สึกว่าจะได้ปลาทูเยอะนะครับน็อกปลาทูครับวันนี้อ๋อหลายกิโลครับวันนี้ ส่วนมากวันนี้จะได้ปลาทูกันนะครับหลายๆเจ้านะครับ นี่ครับกำลังแกะกำลังปลดกันอยู่นะครับ
อ้าวหัวหินของแกเลย
ที่นี่ชุมชนบางเบิดนะครับ
จะเอาหัวหินฉันไปทำไมอ่ะ ยายนวลนี่มั่วซะแล้ว
นั่นปลาอะไรยายนวลนั่นนะ
อำเภอบางสะพานน้อย
ฮะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับรอยต่อ
นั่นนะที่ขึ้นมานะปลาอะไร
อำเภอปะทิว
อะไร
นั่นนะ
จังหวัดชุมพร
ไหน
ปลาที่กุลมาแล้วตกสุกนี่นะ
ครับ เขาเรียกว่าชุมชนบางเบิดนะฮะ
นั่นนะ ที่ขึ้นมานะ
ชุมชนชาวประมงบางเบิดนี่ครับได้เยอะ
เนี่ย
เนี่ยที่ขึ้นมานะรังจะไปนะปลาอะไร
ครับวันนี้ นี่ครับปลาทูทั้งนั้นเลยฮะ
แล้ว
ปลาทูปลาท
สดๆครับ
ผมูนึกว่าปลาเป็นวะ
ออกจาก
ปลาทูทั้งปี
บ้า
เพิ่งจะไปกู้มาจากทะเลเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ยายนวลแกเอาหัวหินฉันไปนะเนี่ย
ตาลายแล้วนึกว่าปลาเป็น
ไปวางไว้เมื่อคืนนี้ครับ
มั่วแล้วเนี่ยเอามาทางนี้เลย
นี่ครับได้เยอะ
นี่ก็เย็ดไปสิ
ครับวันน
นั่นแหละมันจะบิดของเขา
ี้โลละช่วงนี้ปลาทูก็โลละ40 บาทนะครับ
อย่า
ใช่ฉันช้าก็จริงต้องทำให้เรียบร้อย
เรา
ก็สนุกสนานกันนะครับวันนี้ก็
เราก็เรา
หลายท่านนะครับ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แกะกันไปแซวกันไปครับ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ย
เป็นวิถีชีวิตของชุมชนบางเบิดครับ
ตัวมาใต้ตัว ติดบ้าไปเรื่อย
ก็จะมีปลาอื่นติดมามั่งนะครับเป็นพวกปลาเก๋า ปลาตัวยาวเรียกนะครับ
ภาษา
ปลาสากนะปลาสาก ที่มันวิ่งมาชนนะนี่นะครับปลาสากมันนะครับ ตัวยาวครับ ปลาสานี่ทำอะไรครับห่อหมกนะครับ
ทำห่อหมกทำเค็มได้
อ๋อห่อหมก ทำปลาเค็มทำห่อหมกได้ครับ มีหลายตัวครับนี่ปลาสากครับวิ่งมาชนอวนนะครับก็ติดมาพันนี้ครับ
ดูยายนวลยายนวลปลาอะไรเนี่ยยายนวล
บางทีก็มีปลาที่ชาวประมงไม่อยากได้ครับเขาเรียกว่าปลาแป้นนะครับบางทีมาติดนะติดเยอะ
ไปบ้าน
ปลาแป้นนี้ทำอะไรได้มั้งครับ
ปลาไก่
เป็นปลาไก่
แล่เนื้อแล่เอาเนื้อ
แล่เนื้อขายได้
แล่เนื้อขายได้แต่ว่ามันราคาไม่ค่อยดีครับสู้ปลาทูไม่ได้ครับ เพราะว่าชาวประมงไปวางนี่เป็นอวนปลาทูนะครับก็อยากได้ปลาทูนะครับปลาอื่นมาติดก็คงจะไม่ชอบครับ นี่ครับแต่วันนี้ได้เยอะแถวนั้นครับ อันนี้ไปวางไว้กี่วันแล้วครับเนี่ย
วางครึ่งชั่วโมง
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ เห็นแจ้งว่าวางไว้ครึ่งชั่วโมงครับแล้วได้ขนาดนี้ นึกว่าวางไว้หลายๆวันไม่ใช่ครับ
ครึ่งชั่วโมง
หลายวันก็เน่าหมด
อ๋อเหรอ
ไปวางแป๊บเดียวก็ขึ้นมาเลย
อ๋อ
มันตอมกองปะการัง
อันนี้ปลาทูอยู่แถวกองปะการัง
ใช่
อ๋อมันจะไม่เหมือนอวนปูครับอวนปูวางไว้จมไว้ใต้น้ำประมาณ2-3 วันนะครับ
3 วัน 4 วันอุ่น
บางทีก็4 วันนะครับแต่ว่าอวนปลาทูเนี่ยครับเป็นความรู้ใหม่นะครับคือไปครึ่งชั่วโมงนะครับไปตีน้ำใช่ไหมครับ
สักครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องตี
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง
ใช่
อ๋อ
ตีหรอก
พอตะวันขึ้นก็เก็บเลย
ปลาวิ่งออกหากินปุ๊บเวลาเราไปวางอวนปั๊บจะเข้าปะการังอย่างนี้ติดแหละ
อ๋อ เอาไปไว้ช่ว งเวลาเท่าไหร่ครับช่วงที่ไปวางครับ
ตี 5
ตี 5อ๋อนี่ครับ
ตี 5
พอตี 5ชาวประมงที่วางอวนปลาทูก็ออกไปแล้วครับตี 5
อย่าพอตะวันขึ้นก็เก็บครับ
อ๋อพอตะวันขึ้นก็เก็บนะครับประมาณ6 โมง 7 โมงอะไรเงี้ยครับ ก็ได้มาแบบนี้ครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเราออกไปไม่นานนะครับ เนี่ยนะครับ
นานไม่ได้เดี๋ยวเน่าหมด
อ๋อเพราะนานไม่ได้เดี๋ยวปลาจะเน่านะครับ แล้วออกไปน้ำไกลไหมไปไม่ไกลมากใช่ไหม
ออกจากฝั่งไป 3-4 ไมล์ทะเล
อ๋อออกจากฝั่ง 3-4 ไมล์ทะเลนะครับที่ออกไปเนี่ยครับ ก็มีหลายเจ้านะครับที่ออกนะครับ
หลายเจ้า
มีหลายเจ้าเขาจะรู้แหล่งครับว่ากองอยู่ตรงไหนครับกองปะการัง เขาจะไปล้อมแถวๆนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาไปถึงข้างล่างใช่ไหมครับ อวนนี้มันจะอยู่ บนกลางน้ำใช่ไหม
ลงหน้าดินเลย
อ๋อนี่ก็หน้าดินเหมือนกัน
ใช่จมหน้าดิน
อ๋อวันนี้ไปอ้อมปะการังจมหน้าดินเหมือนกันครับ ก็คือปลาทูจะออกมาหาอาหารตอนเช้าก็ออกมาหากินตอนเช้า ก็จะมาชนในนี่ครับอวนนี้ ซึ่งเขาอาจจะมองไม่เห็นนะ <laughs> ก็ไปชนอวนนี้เข้าครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ